กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนนอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลาบู่สาวลาว
ครับสบายดีพี่น้อง และกะซ่องสายฝนท่องประเสริฐ
แม่นแล้วมื้อนี้เนาะปลาบูกะอยู่กับสายฝน มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายพอดีมื้อนี้เฮาก็สิมา บอกว่ามื้อนี้พวกเฮาพากันเฮ็ดหยังเพราะว่า พวกเฮาหากะแล้วเวียงมื้อนี้มารวมโตเนาะเขาเอิ้นว่าเข้ากอง
ถ่ายหนัง
เข้ากองถ่ายหนังเนาะเพราะว่าพวกเฮากะ เปิดกองตรงกับมื้อที่ว่าคำหล้าขึ้นเวที ก็เลยจำเป็นต้องได้บอกกับทุกคนว่าพวกเราบ่สามารถไปได้ครอบทุกคนแล้วเนาะทุกคนก็เข้าใจแล้ว
มีแต่ ลินดา เจ๊ขาวแล้วก็หลายๆคนไปพ่อแม่คำหล้าแล้วก็ไป
แม่น
แต่ว่าพวกเราอาจจะไปอยู่ทุกคนแต่ว่าพวกเราค่าเวียกเนาะ
แต่เสียดายอีหลี
อืม
เสียดายอีหลีไปบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าคือสายฝนน่ะตอนแรกอะสายฝนคิดว่าสิว่างสิไปสายฝนก็ตัดสินใจไปแล้วแล้วอันนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเฮาเบิ่งตามตัวจริงก่อนว่าใกล้สิฮอดมื้อแล้วเฮาสิไปได้บ่แล้วสายฝนก็ว่า
สิไป
แล้วก็ปะบูก็บอกว่ามื้อนั้นมีเวียกด่วนไดก็เลยตัดสินใจไปบ่ได้เนาะพี่น้องก็เลยได้บอกได้ครอบทุกคนนั่นแหละตามที่อยู่ในคลิปที่ว่าพวกเฮาเฮ็ดไป แล้วก็ได้บอกคำหล้าแล้วแล้วพวกเฮาปะบูก็ได้ฝากเครื่องไปแล้วเนาะเป็นเครื่องใหม่กับลินดาไปแล้วก็เจ๊ขาวก็โทรนำมึงอยู่แม่นบ่
แม่
เจ๊ขาวก็โทรนำ
มื้อนี้ที่เขาลินดาไปนี่น่าเขาไปเมื่อวานนี้ เขาไปเมื่อวานนี้แต่ว่าเขา
เขาไปเมื่อวานนี้น่าจะฮอดมื้อนี้ประมาณนี้ไปตอนแลงแม่นบ่น่าจะไปตอนแลงแล้วฮอดมื้อนี้ฮอดมื้อนี้ลาลินดากะ
เห็น ลินดากับพี่เออยู่ร่วมกันถ่ายรูปร่วมกันเมื่อคืนนี้เขาน่าจะไปที่บ่ฮู้คือกัน
โอ้พี่เอกก็ไปวะ บ่ฮู้คือกันว่าแม่นไผไปแน่
เพราะว่า พวกเราก็บ่ได้ค่อยติดตามเบิ่งเลยทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็ค่าเวียกเพราะว่าเราจะมีการถ่ายหนังประมาณ 20มื้อเนาะบุเนาะ
แล้ว ก็ซ้อมได้ซ้อมบทเพราะ
ได้ซ้อมบท
ผู้กำกับเพิ่นต้องให้พวกเฮาเนาะอยู่ในกองบ่สามารถไปใส่ได้พวกเฮาก็เลยแบบคนเข้าคนของมาอยู่มันอยู่แบบอยู่ไกลจากตัวเมืองหั้นนะทุกคนก็เลยบ่สามารถไปได้อีกอย่างคันเฮาสิไปหาลินดาหาอันนะคำหล้ากะกลับมาก็บ่ทันแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยมีเวียกด่วนอีหลีเนาะ
เพราะว่าเฮาแสดงหนังเรื่องนี้ก็คือเขาเจ้าเป็นหนังใหญ่เด้ปะบูเป็นหนังใหญ่เข้าโรงภาพยนตร์
แม่นถูกต้อง ถูกต้อง
จะฉายในลาวแล้วก็อยู่ในไทยพร้อมเข้า Netflix บ่
แล้วก็สาย อาจจะสายใน Netflix เนาะก็ฝากพี่น้องป้องไปเบิดทุกคนน่ะ
ฝากติดตาม
ติดตามเฮาแหน่เด้อ
อันนี้แหละอันนี้ก็คือสาเหตุที่พวกเราบ่ได้ไปเนาะทุกคนเนาะอยากให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเซฟนปาบูทำไม
แม่น ไม่ไป
ไม่ไปนู่นนี่นั่นไม่ติดตามข่าวนู่นนี่นั่นเซฟนก็ติดตามอยู่ทุกคนพวกเรา
แม่น ก็ยังเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นอยู่เนาะเบิ่งไลฟ์สดแล้วก็เบิ่งวิดีโอทางพ่อผู้ใหญ่ใส่จวดอยู่เพิ่นก็ อัปเดตหลายๆช่องพวกเฮาก็พากันติดตาม
พวกเฮาเด้อกลางคืนพวกเฮาก็ยังซ้อมเนาะปะบูเนาะกลางคืนก็ยังซ้อมกลางเว้นก็ซ้อมพักกินข้าวแล้วก็ซ้อมต่ออีก
จนฮอดดึก แม่นอันนี้หาก็กินข้าวแล้วเนี่ยก็สิได้ไปซ้อมบทแล้วก็มื้ออื่นเปิดกล่องมื้อแรกพวกเฮาก็ต้องได้แบบซ้อมหนักเฮ็ดเวียกหนักจนพากันแบบบ่สบายพู้นนะ
ไอ้สายฝนก็คือบ่มีเวลาอันโทรหาคำหล้าเลยสายฝนก็ได้โทรหาลินคำหล้าขนาดโทรหาลินดาก็ยังบ่มีเวลาโทรหา
แม่น เดี๋ยวหรือว่าลองโทรหาเจ๊ขาวบ่บ่
เดี๋ยวสายฝนจะลองโทรหา ลินดา ลินดาตัดสายใส่เมื่อกี้เนี่ย
ลินดาเนาะ เออฮับบ่
เดี๋ยวจะลองลินโทรหาลินดาเนาะทุกคนเนาะ
สิถามว่าอันเอาเครื่องไปแล้วอ่ะนะ
ถามเรื่องราวก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหล อยู่ไส
ได้ยินบ่ อยู่ไทยว่ะ อัน อยู่ไทยว่ะ อันเอาเครื่องไปอันให้อันหล่าละ ฮอดใส่แหละ
ยังบ่ทันฮอด
เอายังบ่ฮอด
คือว่าไปเมื่อวานนี้ โอ้วันที่
โอ้
1เขาขึ้นวันที่
เขาเจ้าขึ้นเวทีวันที่ 1โอ้
อยู่ไสเจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้
แสดงวันที่ 30บ่ได้อันนั้นแต่เขาจะเลื่อนเป็นวันที่ 1อยู่ไสหั่นนะบ่ได้ไปหาพี่เอ
อุดรแม่นบ่ อ๋อตอนนี้อันลินดากำลังอยู่กำลังฮอดอุดรนะทุกคนเนาะ
อยู่อุดร
ยังบ่ได้ฮอดอยู่
วันที่ 1เนี่ยมื้อนี้แหละ
เออ
อืมเอาไปสั่ง
แต่ว่าต่อไปกันแล้ววันนี้เอารถมาอีก
อ๋ออันนี้เอารถไปเองติ พร้อมนาเขาก็ไปพร้อมลินดาเลยเขาก็ไปเที่ยวไปหาคำหล้า
จำจุดเมื่อยจำแหละ
<laughs>
อันนั้นเราค่อยไปกับบักปานคือกัน จำหันจำนี่จำหันจำนี่อันนี้แหละเอารถไปครั้งแรกก็มันก็จะยากแนวนี้แหละ
เอารถไปครั้งแรกก็ยากแน่แม่น
พอต่อไปเขาก็จะรู้แหละ
เออแต่ว่าครั้งต่อไปมันง่ายแล้ววันนี้นะ
อยู่อุดร
แสดง แสดงว่าเมื่อใดสิไปฮอดอัน บ้านแพงนี่
เอาฮอดมื้อนี้แหละจักหน่อยก็ฮอด
เออแวะกินข้าวบ่
ก็อยู่อุดรกะประมาณ2-3 ชั่วโมงก็ฮอดเนาะ2 ชั่วโมงก็ฮอด
2 ชั่วโมงบ่าย
อืม
เก็บข่าวกันงาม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 กระบอกแให้
อันไปจักคนหั่น
สี่คน
สี่คนโอ้
เดี๋ยวค่อยถ่ายหนังอ่ะประมาณ20 มื้อพุ่นน่ะแล้วฮะ
อืม
อยู่นี่เลยบ่ได้ออกไปไสเลย
สู้ๆสิไปค่ะถ้าเขาบ่ให้ไปเด้เออเขาต้องกักตัว
เวียกค่อยเวียกค่อยกับบักกะหลายก็ยังนั้น
กองไว้อะยะอยู่เออ สู้นะเป็นกำลังใจ
สุดเลยเป็นกำลังใจ
โอเคค่ะ
โอเคไปฮอดเลยยังโทรหาเด้อ
อืม
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยลินดาก็ยังบ่ทันฮอดซ้ำปะโบ
เออลินดากะหางฮอดอุดรเออพอดีเพิ่นเลื่อนเขาก็บ่ได้โทรถามข่าวไปเลยพอดีเพิ่นเลื่อนเป็นวันที่ 1พอดีมื้อนี้เลยเออ เพิ่นเปิดที่จริงมันต้องเปิดเทศกาลเทศ เปิดเขาเอิ้นว่าเปิดอันนั้นเนาะวันที่ 30
30 แต่บ่ฮู้ว่าจั่งใดเขายังเลือนเนาะ
อาจจะมันเลื่อนอาจจะมีปัญหาฝนตกบางเทื่อก็มีที่บอกเออเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ฝนฟ้าอากาศก็บ่ค่อยดีปานใดเดะ ก็ย้านได้มันเลื่อนย้อนสาเหตุนั่นแน่ นั่นแหละ เดี๋ยวโทรหาเจ๊ขาวอีกบ่
ให้คุ
<laughs> เออลองโทรหาเจ๊ขาวดูแล้วสิฮับบ่
เจ๊ขาวเพิ่นฮอดแล้ว
เจ๊ขาวฮอนแหละ
ฮอดแต่โดนแล้ว
เออ โทรหาเจ๊ขาวเบิ่ง เพิ่นมามันเม่นไลฟ์สดกูนำเลยเพิ่นว่าอันจะมาเมื่อไหร่ปลาบู่สายฝนเพิ่นว่า ฮัลโหล เปิด ฮัลโหลทำอะไรอยู่คะแม่
กำลังทานข้าว
อ๋อโอ้ยสบายด
สบายดี
ี
สบายไหม
สบายดี
แม่หักนะ
เดี๋ยวนะคะ
แม่ประธานอยู่ใช้คนบ่ได้มาบ่ปลาบูบ่ได้มาบ่
นี่ บ่ได้มา
พอดีฮะอันเฮาค่าเวียก
ค้าทายหนัง
ค่าถ่ายหนังเศร้ามื้อ
มันค้าไทยนานอยู่ สวัสดีครับ โอ้ย FC เพิ่นซื้อของมาฝากอีกแล้ว
ว้า
สบายดี
อยู่เฮือนอันคำหล้าวะนี่
FC เพิ่นซื้อของมาฝาก
โอ้
เพิ่นน่าสิมาเนาะ
ค่าถ่ายหนังเศร้ามื้อจ้า
ถ่ายหนังอะแม่
คนถามหลายหลายหลายเขาจะบอกว่าคันสายฝนปลาบู่มาเตรียมพวงมาลัยไว้แล้ว
งานเยอะ เออ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้า
นี่เด็กผู้นี้ก็ว่าคันสองคนมาฝากใครก็ได้เนาะฝากใครก็ได้เนาะ
สวัสด
สบายดี
เดี๋ยวพี่เป็ดน้อยจ้า
ฝากใครก็ได้เนาะป้าบูนะฝากใครเนาะโอนเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเลยนะน้องขอบคุณโอนเลยนะโอนเลยนะ
<laughs> ขอบคุณไว้ก่อนขอบคุณไว้ก่อน
คุณไปก่อนเนาะ
พูดละ
ไม่ประมาณคิดว่าอยู่ประมาณเนาะ
อ๋อโดย
พูดละประมาณรอบหน้าพูดละเพราะว่ารอบนี้ค่าเวียก
คิดว่าปลาบัวไง
เพิ่นถ่ายเพิ่นจะต้องถ่ายเพิ่นเรียก
อ๋อได้
ถ่ายหนัง
ถ่ายหนังแมนเพราะว่าต้องได้กักตัวแบบว่าเขาเอิ้นว่าต้องได้แบบอยู่รวมกันแล้วก็ได้ซ้อมบทหลายๆอย่างแล้วก็เวียกหลายงานหลายเดี๋ยวเอาไว้มีหน้าพวกเราไปยามใหม่เด้อ
อ่า โอ้เบียกงานงานไทย คือสีลำสีรวยเนาะ
โอ้ย ก็พอมีพอกินนะ
จ้าจ้าจ้าเจริญเจริญเด้อ
เอาลาไปใส่
คำหล้าไปใส่ละ
ล่าเขาจะคุยธุระอยู่
โอ้
คุยธุระจังหน่อยเพราะว่าคนโทรมาหาคนหลายหลาย
ยังกินข้าวกันเด้อ
โอเคโอเคโอเค
อ๋ออัน โอเค
นี่ก็กินข้าวคือกัน
เจ๊ขาวอันและงานมันสรุปเขาจะเริ่มมื้อไหน
เมื่อนี้แหละเมื่อนี้แหละ
อ๋อแสดงว่าเพิ่นเมื่อวานนี้บ่แม่นเนาะแสดงว่าแม่นมื้อนี้
เมื่อวานนี่ซ่อมซื่อเมื่อวานนี่ซ่อม
อ๋อเมื่อวานนี้ซ้อมมื้อนี้เปิดเทศกาลแท้
โอ้ยเสียดายเนาะสายฝนสายฝนกับปลาบูน่ะสิมา
อืมไม่เป็นไร
เพราะว่า FC บอกว่าเตรียมพวงมาลัยให้สองคนกำลังน้อยใจอยู่
โอ้
แต่ลินดากันนั่นอยู่ลินดา
ลินดาได้แล้วโทรหาลินดาเมื่อกี้นี่
ลินดา
อ๋อ
ลินดา
มื้อนี้
เพิ่นฮอดแต่
ฮอตอุดร
อ๋อฮอดอุดรแหละครับประมาณชั่วโมงนึงจากอุดรมานี่จักชั่วโมงไหม
แม่น
2 ชั่วโมงอยู่
2 ชั่วโมงนั่นแหละเสียดายเนาะ
2 ชั่วโมงก็ฮอดแล้ว อือหือ
เวทีใหญ่เอง
เสียดายเฮาเห็นเวทีแล้วเห็นพ่อผู้ใหญ่ใส่จดเอาลงอันโคตรงามเลยเวทีโคตรอลังการ
แม่นอันนั้นตอนนั้นได้เพิ่นเปิดเมื่อคืนนี่ฮะประมาณ40%หนึ่งได้
โอ้
เมื่อนั้นอลังการกว่านี้ ลำโพงมันยังเพิ่นว่าอันนี้แบบซอบๆแบบไข่เข่ากับสุดซื่อๆ
พ่อกับอีแม่เด้
อืม
พ่อกับแม่ก็อยู่ในห้อง
อืม
เพิ่นนอน อันนี้เฮือนคำหล้าเลยแม่นบ่
แม่นแม่นได้คำหลาเลย
ฝนไปจักเทื่อยังบ่ได้ไป
ยัง
ปลาบูกับสายฝนก็ยังบ่เคยไป เดี๋ยวอัน
เออนั่นแหละ
รอบหน้าเนาะแล้วเฮาชวนอันอีป่านชวนนลินดาไปเล่น
รอบหน้ามาสองคนมาตามมันยังมีเดินบ้านและมีเดินบ้านมียังครบมันจะ
แม่น อ๋อ
มีครัวมียังมีส
ก็สบายเด้ อยู่แถวใด
องห้องนอนสองห้องน้ำสะดวกสบายได้ห้องติดแอร์คักแน่
อ๋อ เอาพ่อเอาแม่มาอยู่นำเลยเนาะบัดนี้
คิดว่าคิดว่า
<laughs>
คิดว่าจะเพิ่นกันเด้อ
อืม
ว่าใจคนกับป้าปู่มันโทรมามาให้กำลังใจลินดา
แม่นสู้ๆเด้อเจ๊ขาวก็สู้ๆ
โดยเช่นกันเฮ็ดเวียกมีความสุขเด้อมีความสุข
คุณนายที่สี่
แม่นแล้วยัง
คุณนายที่สี่
ปัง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 เนาะ
ไปหมอ ฝากเป็นกำลังใจ
รวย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 งานหลั่งไหลเข้ามาหลายๆ
ฝากเป็นกำลังใจนะจ๊ะเดี๋ยวเมื่อแรกจะโทรหาอีไม่เด้อ
โอเคขอบคุณค่ะ อืมอ่ะบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน
โอเคโอเคขอบคุณหลายๆโดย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 
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เออโดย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 
อ่ะโอเค นี่แหละก็คือโทรถามลินดากับเจ๊ขาวหาก็ได้โทรหาได้นี่เพราะว่าพวกเขาหาก็กินข้าวแล้ว โอเค ทุกคนนั่นแหละก็คือเมื่อกี้นี้ปาบูกับสายฝนกะได้โทรหาลินดากับเจ๊ขาวเนาะเออถามข่าวถามข่าวอะไรว่าเป็นแนวใด แล้วก็รู้สึกว่าเออกะเพิ่นก็ไปฮอดแล้วลินดาก็ใกล้จะฮอดแล้วก็ดีใจเนาะถึง
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
แม่นถึงเฮาสิบ่ได้ไปแต่ก็ว่าเฮาก็ส่งกำลังใจไปให้หรือว่าแนวใดพวกเฮาก็ยัง
พวกเราก็
support แล้วก็จะแบบคอยแบบติดตามผลงานของน้องแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนำเนาะที่อยู่วงเพชรลำเพลินที่ว่ากำลังจะขึ้นเวทีในมื้อนี้เออก็ให้ทุกคนแบบว่าสู้ๆถึงพวกเฮาปะบูกับสายฝนจะบ่ได้ไปแต่ว่าทุกคนก็แบบเก่งอยู่แล้วเนาะโอเค
สู้ๆ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะสายฝนกับปาบูก็จะมาให้กำลังใจซ้ำนี้เนาะทุกคนเนาะพวกเราก็เกมโตที่ไปเข้าซากอีกละซ้อมบททุกคนโอ้ย
แมน แมนถูกต้อง
นะ
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบใจทุกคนหลายๆอย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปะบูแล้วก็สายฝนในเด้
บ๊ายบายเดี๋ยวเจ๊ฝนก็สิเฮ็ดคลิปอย่างให้ทุกคนได้เบิ่งและเฮ็ดคลิปอยู่นี่แหละเพราะช่วงนี้พวกเราก็บ่ได้ไป
อโอเคบ๊ายบาย อืม ไปใส่เลย
พุ่นบ่ได้ไปใส่กับพวกเราก็จะถ่ายคลิปลิ้นแถวนี้นำกันกับปาบูนี่แหละทุกคนฝากทุกคนนะ
แมน
ติดตามพวกเราในเด้อบ๊ายบาย